เสียงเป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ เสียงเป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ หวังว่าจะได้ยินชัดกันเนาะค่ะ วันนี้นะคะ ประเดิมนะคะไลฟ์เป็นครั้งแรกนะคะ ก็จะแบบตื่นเต้นนิดนึงหลังจากผ่านพี่ยูแล้วว้ายดีใจมากเลยนะคะเพื่อนๆ จะต้องบอกว่าตื่นเต้นมากนะคะ ตื่นเต้นมาก ตอนแรกก็กลัวจะไม่ผ่าน แต่ลองยื่นไปนะ ดันผ่าน โอ้ย my gosh นะคะ เพื่อนๆก็นะคะจากก็ทำมานานแล้วนะคะ ก็ยังไม่ผ่านกับเขาสักทีวันนี้ผ่าน ฉลองค่ะฉลองนะคะฉลองนะคะเพื่อนๆโอเคนะเราคุยกันเล็กๆน้อยๆไปแล้วนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครไม่ทันดูก็ดูหลังกันได้นะคะ ก็ตอนนี้นะคะอ้อนก็จะถ่ายทอดสดอายานะคะถ่ายทอดสดนะคะ บรรยากาศด้านนอกนะคะของร้านอ้อนเองนะคะ อุ๊ยขอโทษด้วยค่ะเออกล้องชัดไปหน่อยไหม ขอโทษนะคะ เพราะอ้อนยังไม่ได้ออกไปข้างนอกค่ะเพื่อนๆ โอ้มันเออแต่ละ มันชัดเพื่อนๆไม่เป็นไรเนาะขอโทษขอโทษ หันกลับมาใหม่ มันไม่ชัดค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเอาเป็นว่าถ้า คืออ้อนก็มีเวลานะ <laughs> มีเวลามากด้วยเอองง เพราะว่าข้างนอกคนเยอะมากเดินขวักไขว่เดินไปเดินมานะคะ แต่ว่าอ่าร้านอ้อนนะคะ ไม่ใช่ว่าร้านอ่ามันไม่มีคนเห็นนะ อยู่ตรงกลางถนนคนเดินเลยนะ แต่ว่านะคะ งงงงมากนะคะ ปกติลูกค้าจองมากนะคะ แต่ว่าไอ้นี่เป็นงานสกีมาราธอนนะ ที่คนจะต้องปวดเมื่อยและอยากนวดกันนะคะ งานนี้ผ่านมาหลายวันแล้วนะคะ มีจนไปถึงวันอาทิตย์นี้นะคะ แต่ตารางการจองนวดออนโล่งค่ะโล่งมากก็เลยบอกว่าเศรษฐกิจไม่ดีนะคะประหยัดอะไรได้ประหยัดนะคะ ใครทำมาหากินอะไรพอได้ทำนะคะ เพื่อนๆนะคะ ก็พูดคร่าวๆเล็กน้อยประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวว่างอ้อนก็จะให้เพื่อนๆไปชมบรรยากาศข้างนอกกันนะคะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆ สวัสดีที่รับชม สวัสดีที่แวะมาเป็นกำลังใจให้อ้อนนะคะ แล้วก็ฝากช่วยกดไลค์นะคะ หรือว่าคอมเมนต์นิดหน่อยกันหน่อยก็ได้นะคะอ่าเดี๋ยวอ้อนจะให้พาไปดูบรรยากาศนอกกันนะคะ ว่ามันจะคึกคืนแค่ไหนเพื่อนๆแม่เอ้ยแม่ก็เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ค่อยเจอคนเยอะแบบนี้มานานแล้วโอ้ยหนาวหนาวหนาวนะคะอ๋อมันย้อนแสงย้อนแสงนะคะ ก็ถ่ายชัดมากก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะว่าให้นะคะ ขอเอาเอามุมบางๆตรงนี้นิดนึง เออ นี่นะตรงนี้แหละค่ะ คนเดินเยอะมากเพื่อนๆคนเดินเยอะมากนะคะ แล้วก็มายืนมอบถ่ายรูปเขากันนะคะ เพราะว่า <laughs> เออเขาก็คงคิดว่าอีนี่พูดอะไรอยู่คนเดียวนะจ๊ะแม่เอ๋ยแม่นั่งยอบยองๆแล้วก็ถ่ายวิดีโอไปนะคะเพื่อนๆ คนเดินขวักไขว่กันไปกันมาเยอะแยะเลยนะคะ โอ้ยคนเต็มเลยแม่เจ้าแม่เจ้าอันนี้นะคะคือบรรยากาศ อ่าเขาเรียกว่าถนนคนเดินก็แล้วกันเนาะถนนคนเดินของอ่า เมืองที่อ้อนอยู่นะคะเมืองเขาชื่อว่าเมืองมูร่านะคะที่สวีเดนนะคะเพื่อน ก็บรรยากาศจะคึกคักมากเลยตอนนี้นะคะยิ่งตอนอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะตอน อ่า ถ้าพระอาทิตย์ตกนะคะตอนเย็นๆค่ำๆแล้วคนจะเยอะกว่านี้อีกอ้อนว่านะคะเพราะว่าวันนี้อ่าเป็นวันที่เขามีการแข่งสกีหลายหลากหลายประเภทนะคะแล้วก็ คนจะเดินขวักไขว่กันแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆแล้วก็เพื่อนๆจะเห็นไหมเขาถือสกีมาคนละอันสองอันกันนะคะบางคนก็จะห้อยเหรียญทองแขวนคออันนี้ไม่ใช่เหรียญทองจริงๆนะคะเป็นเหรียญทองที่เพื่อนๆให้เฉยๆค่ะเพื่อนๆ มันเป็นงานที่สนุกสนานมากเลยนะคะสำหรับบ้านเขานะคะแล้วก็ คนจากทั่วโลกนะคะมาที่นี่กัน เยอะมากอ่ะเริ่มเดินแล้วนะคะเพราะว่า เป็นงานสกีมาราธอนที่ฮอตฮิตติดอันดับของโลกเลยนะคะได้ข่าวว่า ใครที่ชื่นชอบการเล่นสกีนะคะแล้วก็ยิ่งสกีเก่งเป็นสกีมาราธอนด้วยยิ่งแล้วนะคะก็จะต้องมาที่นี่ให้ได้มาแข่งขันสกีมาราธอนที่เมืองมูร่านะคะเมืองมูร่าสวีเดนนะคะก็แบบคนเยอะแบบนี้เลยเพื่อนๆอันนี้ยังไม่ได้ไปใจกลางของงานนะยังไม่ได้ไปตรงริมเอ่อเขาเรียกอะไรอะ ที่แข่งสกีนะอันนี้อยู่ตรงถนนคนเดินเฉยๆนะเพื่อนๆเดี๋ยวถ้าว่างๆจะเข้าไปอ่ะไลฟ์ตรงนั้นให้เพื่อนดูอีกรอบนึงก็แล้วกันเนาะแต่ตอนนี้ขออยู่แถวๆใกล้ๆร้านตัวเองก่อนนะคะบรรยากาศคึกคักมากเลยค่ะเป็นอย่างนี้ทั้งวันเลยนะคะคนเยอะมากไม่รู้มาจากไหนกันนะคะปกติจะไม่เยอะขนาดนี้นะคะแต่ได้ข่าวมาว่าวันนี้มีการแข่งขันสกีมาราธอนหลากหลายประเภทนะคะงานจะคนเยอะแบบนี้จนถึงตอนกลางคืนนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเขาจะแข่งเยอะมากนะคะเขาจะพากันญาติพี่น้องมาเที่ยวมาชมงานสกีกันนะคะโอ้อันนี้ร้านใครเอ่ยร้านมาดามออนแอนสวีเดนเองนะจ๊ะนะคะนี่เป็นร้านไทยเล็กๆนะคะ <chuckles> ร้านอ้อนเป็นร้านเล็กนะคะอยู่ตรงถนนคนเดินพอดีนะคะเพื่อนๆใครผ่านไปผ่านมามาสวีเดนนะคะมาเมืองมูร่าแวะมาเที่ยวหาอ้อนได้นะจ๊ะอยู่ตรงใกล้ๆกับร้านอีก้าซูเปอร์มาร์เก็ตนี่เองนะคะเพื่อนๆ ก็เอ่อ พูดกันไปหอมปากหอมคอแล้วนะคะ ตรงด้านหน้าหน้านู้นนะคะ ตรงที่เป็นแหลมๆแจกปอกแจกแปกไกลๆนู้นนะคะ ตรงนู้นนะคะเออนะนะเป็นโบสถ์มูร่านะคะ ก็หน้าโบสถ์มูร่าก็จะเป็นเขาเรียกอะไรสนามแข่งขันสกีนะคะ อยู่ตรงนั้นนะคะ คนจะเยอะมากนะคะ นี่แม่ก็ยังไม่ได้เดินไปถึงตรงนั้นนะ เพราะว่าอยู่เฝ้าร้านตัวเองอยู่นะคะ เดี๋ยวถ้าเย็นๆว่างๆจะไลฟ์ให้เพื่อนๆดูกันละกันนะคะ ก็เดี๋ยวบรรยากาศเก็บตกมาให้เพื่อนๆดูกันละกันนะคะ ขออนุญาตเข้าร้านตัวเองก่อนกันละกัน รกไหมคะ ร้านแม่รกไหมคะ นะคะอุ้ยหนาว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 ก็อุ้ยหนาวหนาวหนาวขอไลค์นะคะ ขอไลค์เป็นกำลังใจให้อ้อนด้วยนะจ๊ะอ่ะเข้ามาในบ้านแล้วหนาวนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นร้านอ้อนเองนะคะ ร้านมาดามอ้อนแอนนะคะสวีเดน เราเข้าไปดูเล็กน้อยกันดีกว่านะคะ เพราะว่า บ้านนอกเราชมไปแล้วนะคะ ใครมาดูทีหลังก็ เขาเรียกอะไรตามดูไลฟ์ได้นะคะ นี่เป็นร้านนวดเล็กๆของอ้อนเองนะจ๊ะ ก็วันนี้นะคะเฉลิมฉลองนะคะ ผ่านพี่ยูแรกนะคะ ก็ขอกำลังใจจากเพื่อนๆด้วยนะคะ ขอเพื่อนๆช่วยกดไลค์นะคะ เป็นกำลังใจให้อ้อนเตยนะเจ้าเพื่อนๆค่ะ <laughs> ดีใจมากเลยนะคะ แต่ยังไม่ได้เงินเด้ <laughs> ยังไม่ได้เงินนะคะ ไม่เป็นไรเงินทองเดี๋ยวค่อยหากันเอาทีหลังนะคะเราก็เมาส์มอยกันไปเล็กๆน้อยๆก่อนละกันนะคะ ดูบรรยากาศภายนอกกันเนาะที่คนเดินขวักไขว่เดินไปเดินมาแล้วเราจะเขาเรียกอะไรเล่าประวัตินะคะ ของสกีมาราธอนนี้ให้ฟังนะคะเพื่อนๆ เสียงได้ยินไหมเอ่ย เสียงได้ยินไหมเอ่ย ถ้าได้ยินบอกด้วย ถ้า ได้ยินไม่ชัดยังไงบอกด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าได้ยินกันหรือเปล่านะคะ ก็หวังว่าจะได้ยินกันละกันนะคะเพื่อนๆ เอ่อเดี๋ยวอ้อนจะเล่าเรื่องเอ่อประวัติของสกีมาราธอนนี้ให้ฟังเนาะแล้วก็หันหน้ามาใส่ตัวเองนิดหน่อยละกันเอาแบบนี้นะดีไหม เอาแบบนี้ดีไหมนะคะ ก็นั่งเมาส์มอยกันไปนะคะ ที่หน้าร้านตัวเองนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ต่อกันอีกนิดนึงแล้วกันนะคะ ได้ยินชัดไหมเอ่ย เสียงชัดไหม เขียนบอกอ้อนหน่อยนะคะ เพราะว่า บางทีมันไม่ได้ยินนะคะ บางทีมันไม่ได้ยินหรือเปล่านะคะ เสียงได้ยินชัดไหม เขียนบอกอ้อนด้วยนะเจ้านะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเล่าประวัติคร่าวๆให้ฟังกันแล้วกันนะคะ สกีมาราธอนวาสโลเป็ดคืออะไรนะคะ ก็เอาสั้นๆง่ายๆเป็นสกีการแข่งขันสกีมาราธอนนะคะ ตามรอยของกษัตริย์ที่ชื่อกษัตริย์วอซ่านะคะ เป็นกษัตริย์ที่ โด่งดังนะคะในประวัติศาสตร์สวีเดนเลยนะคะเป็นกษัตริย์ที่ เขาเรียกอะไรมีช่วงหนึ่งของชีวิตท่านนะคะมี ผู้ก่อการกบฏนะคะไล่ล่าท่านท่านก็เลยนะคะสกีหนีผู้ก่อการร้ายพวกนั้นนะคะแล้วก็สกีจากเมืองมูราหนีไปยังเมืองแซแลนนะคะเป็นระยะ ทางประมาณเก้าสิบกิโลเมตรนะคะ คือไกลมากนะคะผ่านไปจากหลายๆเมืองเลยนะคะแล้วก็ซึ่งทำให้ เป็นที่เลื่องลือนะคะว่า ท่านผ่านการ หนีนะคะหนีผู้ก่อการร้ายนะคะเรียกชื่อถูกไหมนะคะหนีและอ่าเอารอดไปได้นะคะเพราะท่านสกีนะคะเป็นระยะทางซึ่งไกลมากนะคะแล้วก็ทุกคนก็เลย ประวัตินะคะมันมีมาแบบนะคะแล้วเขาก็มีการจัดตั้งสกีมาราธอนอันเนี้ยค่ะ ซึ่งเป็นเกียรติประวัตินะคะแล้วก็เป็นเหมือนการระลึกถึงท่านนะคะกษัตริย์วอซ่านะคะแล้วก็เป็นสกีที่เลื่องลือมากเลยนะคะทั่วโลกจะต้องมาสกีกันที่นี่นะคะสกีมาราธอนวาสโลเป็ตนะคะแล้วก็เป็นนี้เป็นเขาเรียกประวัติย่อๆสั้นๆกันละกันเนาะสั้นไหม <laughs> นะคะ ก็จากที่อ้อนเล่าให้ฟังนะคะถ้าเราไปดูจริงๆนะคะการแข่งขันสกีวาสโลเป็ตณตอนนี้นะคะก็ จะมีการแข่งขันหลากหลายประเภทมากนะคะแต่ว่านะคะ ในวันสุดท้ายก็คือวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะคะมีการถ่ายทอดสด ทางช่อง เอส วี ที หนึ่งนะคะของประเทศสวีเดนด้วยนะคะ เขาจะถ่ายทอดสดการสกีมาราธอนนี้นะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครเป็นผู้ชนะอันดับหนึ่งนะคะจะได้รางวัลใหญ่ซึ่งใหญ่มากถือว่าใหญ่มากนะคะเพื่อนๆแล้วนะคะถ้าเกิดว่าใครนะคะคิดว่าตัวเองเก่งพอก็ไปค่ะแต่ว่าคนแข่งขันเป็นหมื่นๆคนเนาะมันก็อาจจะแบบยากที่จะเป็นหนึ่งในนั้นนะคะคุณต้องอึดจริงๆนะคะรางวัลที่หนึ่งได้อะไรบ้างเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะรางวัลที่หนึ่งเลยนะคะโพสต์ไป ในคลิปสั้นนะคะเป็นรถไฟฟ้าวอลโว่รุ่นล่าสุดนะคะตัวใหญ่ มากเท่มากเป็นที่ใฝ่ฝันนะคะเออสวยมากนะคะคันนั้นที่อ้อนเพิ่งโพสต์ไปนะคะ แล้วก็ เงินสดนะคะสามแสน เอ่อสองแสนครูเนอร์นะคะคูณเป็นเงินไทยก็ประมาณหกแสนบาทนะคะแล้วก็มี เหรียญนะคะเหรียญเกียรติยศเป็นเหรียญทองคำนะคะแล้วก็มีถ้วยทองด้วยนะคะเพื่อนๆเอ่อของรางวัลได้มากเป็นที่ล่อตาล่อใจมากนะคะ จนนะคะวันที่แข่งทุกคนก็จะแบบตื่นเต้นมากตื่นเต้นอะไรจริงๆเขาตื่นเต้นทุกปีนะคะแต่ปีนี้ของรางวัลรู้สึกว่าจะแบบดึงดูดมากนะคะรถไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดแม่งอยากได้แล้วนะคะไปยืนเรียบๆคลำๆอยู่แถวตู้ที่เขามาโชว์ นะคะมีหนึ่งคันแล้วจอดตรงนั้นเลยนะคะแบบ สวย ฉันไปแข่งสกีจะทันไหมนะคะไม่ทันค่ะ เล่นไม่เป็นกับเขาหรอกนะ เออ ลื่นก็ล้ม ลื่นก็ล้มอยู่นะคะ มันไม่ใช่จะง่ายเด้นะคะ เออ ต้องเก่งมาก ต้องอึดมากเพื่อนๆ แล้ววันที่แข่งนะ ถ้าเกิดว่าใครอยู่สวีเดน หรือว่าสามารถรับชมได้นะ ถ้าเข้าไปดูมันจะลุ้นมาก ลุ้นมากนะคะ ในวันอาทิตย์นะคะ ไปดูกันเนอะเจ้านะคะ ก็ยังไงฝากเพื่อนๆช่วยดูนะคะ แล้วก็ติดตามนะคะ เดี๋ยวจะมีเวลาก็จะไปไลฟ์ข้างนอกให้เพื่อนๆดูกันอีกกันละกันนะคะ แต่ไม่สามารถจะระบุเวลาได้แน่นอนเนาะ เพราะว่าออนต้องดูว่าตัวเองด้วยนะคะ ถ้ามีลูกค้าก็จะต้องเอ่อหาเงินก่อนค่ะเพื่อนๆหาเงิน <laughs> เออนะฝากเพื่อนช่วยกดไลค์นะคะ เป็นกำลังใจให้ออนด้วยนะคะ ถ้าคิดว่าคลิปของอ้อนดีและก็มีประโยชน์ชื่นชอบกันก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้อ้อนเตยนะเจ้า ขอบคุณนักๆเด้อค่ะนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่ดีไหมคะ ดีค่ะ บ๊ายบายเฮ้